เปิดประตูสู่ประวัติศาสตร์ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ตั้งอยู่อำเภอพิมายเป็นโบราณสถานสมัยขอมที่ยิ่งใหญ่งดงาม ชื่อ พิมาย มาจากคำว่า วิมาย หรือ วิมายปุระ ที่ปรากฏในจารึกภาษาเขมรบนแผ่นหินตรงกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาทหิน และยังปรากฏชื่อในจารึกอื่นอีกหลายแห่ง อาจจะเป็นคำที่ใช้เรียกรูปเคารพหรือศาสนสถาน ลักษณะพิเศษของปราสาทหินพิมาย คือสร้างหันหน้าไปทางทิศใต้ต่างจากปราสาทหินอื่นๆที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก สันนิษฐานว่าเพื่อให้หันรับกับเส้นทางที่ตัดมาจากเมืองโสธรปุระ เมืองหลวงของอาณาจักรเขมรซึ่งเข้าสู่เมืองพิมายทางด้านทิศใต้ จากหลักฐานศิลาจารึกและศิลปะการก่อสร้าง บ่งบอกว่าปราสาทหินพิมายเริ่มสร้างขึ้นในปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งรูปแบบทางศิลปกรรมของตัวปราสาทเป็นแบบบาปวน ซึ่งเป็นศิลปะที่รุ่งเรืองในสมัยนั้น โดยมีลักษณะของศิลปะแบบนครวัดซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยต่อมาปนอยู่บ้าง และมาต่อเติมอีกครั้งในราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ครั้งนั้น เมืองพิมายเป็นเมืองที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอาณาจักรเขมร ปราสาทหินแห่งนี้สร้างเพื่อเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน เนื่องจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงนับถือพุทธศาสนาลัทธิมหายาน สิ่งที่น่าสนใจภายในอุทยานได้แก่สะพานนาคราช ซุ้มประตูและกำแพงชั้นนอกของปราสาท ซุ้มประตูและกำแพงชั้นในหรือระเบียงคดปราง ประธานตั้งอยู่กลางลานภายในระเบียงคด เป็นศูนย์กลางของศาสนสถานแห่งนี้ สร้างด้วยหินทรายสีขาวทั้งองค์ ต่างจากซุ้มประตู โคปุระ ปรางพรหมทัตตั้งอยู่ด้านหน้าปรางประธานเยื้องไปทางซ้ายสร้างด้วยศิลาแลงในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดภายในปรางพบประติมากรรมหินทรายจำหลักเป็นรูปประติมากรรมฉลององค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดองค์จำลององค์จริงเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พิมาย ที่เรียกว่าปรางพรหมทัตก็เพื่อให้เข้ากับตำนานพื้นเมืองเรื่องท้าวพรหมทัตพระเจ้าแผ่นดินปรางหินแดงตั้งอยู่ทางด้านขวาเหนือกรอบประตูทางเข้าด้านทิศเหนือ มีทับหลังสลักเป็นภาพเล่าเรื่องในมหากาพย์ภารตะ ตอนกันนะล่าหมูป่าบริเวณลานชั้นนอกทางด้านทิศตะวันตกล้อมรอบด้วยกำแพงชั้นนอกอีกชั้นหนึ่ง ประกอบด้วยอาคารที่เรียกว่าบรรณาลัย มีสองหลังตั้งอยู่คู่กันและมีสระน้ำอยู่ทั้งสี่มุม สิ่งที่น่าสนใจนอกกำแพงปราสาทหินพิมาย ได้แก่ประตูเมืองและกำแพงเมืองพิมาย สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบรรดาประตูเมืองทั้งสี่ทิศประตูชัยด้านทิศใต้นับเป็นประตูเมืองที่สำคัญที่สุด เพราะรับกับถนนโบราณที่ตัดผ่านมาจากเมืองพระนครเข้าสู่ตัวปราสาทพิมายหากหยุดยืนที่ช่องประตูเมืองด้านทิศใต้ จะมองเห็นปราสาทหินพิมายผ่านช่องประตูเมืองพอดีกุฏิฤาษีเป็นโบราณสถานที่เรียกว่าอโรคยาสารตั้งอยู่นอกเขตกำแพงเมืองด้านทิศใต้ มีลักษณะเป็นอาคารขนาดเล็กก่อด้วยศิลาแลง ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่กล่าวถึงในจารึกปราสาทพระขัน ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด